สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่าลักษณะของคุณเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีนิสัยที่ร่าเริงนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบสวนเสเฮฮานะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะแล้วก็เต็มไปด้วยไฟในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆนานานะครับ เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะมักไม่ยึดติดกับเรื่องหยุมหยิมหรือว่าเรื่องน่ารำคาญสักเท่าไหร่นะครับออกแนวที่จะน่าเบื่อไปด้วยนะครับนะเบื่อในเรื่องของหยุมหยิมไม่ใช่ว่าตัวคุณเองน่าเบื่อนะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะจิตใจกว้างนะครับเป็นคนใจกว้างและก็ไม่ชอบอยู่นิ่งชอบอยู่เฉยนะครับเป็นคนที่ ใจร้อนนะในบางทีนะครับแล้วก็มีอารมณ์ในเรื่องของการขี้โมโหนะแล้วก็มีการซุ่มซ่ามบ้างนะครับนะจนในบางครั้งเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้นะเรื่องของใจร้อนนะหรือว่าความซุ่มซ่ามหรือขี้โมโหเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดการสูญเสียความน่าเชื่อถือจากคนอื่นไปอย่างน่าเสียดายด้วยนะครับนะถ้าคุณชอบใครแล้วเนี่ยนะคุณจะไม่สนเลยว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะชอบคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่าแหมคุณเองคุณก็จะเดินหน้านะลุยอย่างเดียวนะทำให้เขาหรือเธอเนี่ยนะแหมทนไม่ได้ทนไม่ได้นี่คือแบบ ให้รักให้ชอบคุณแหละว่ากันอย่างนั้นนะแต่ถ้าต่างคนต่างเกิดชอบกันอยู่แล้วนะครับแหมเขาบอกปะกันแหมนะเมื่อถึงเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณก็จะทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบและต้องการนะครับอ่ามันเหมือนกลายเป็นว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะมันก็จะทำให้มีการขัดแย้งกับคนรักนะบางทีเราแบบเป็นตัวของตัวเองเกินไปอ่ะก็ต้องอ่า สนคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าโนสนโนแคร์แล้วคนแบบเฮ้ยต้องชอบแบบฉันนะครับอ่ะ ถัดมาก็บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมักจะเป็นอะไรเป็นคนที่เอ่อขี้เบื่อนะเออตามภาษาโบราณเขาก็บอกว่านะรักง่ายหน่ายเร็วนะครับนะตรงนี้มันจะทำให้ความรักเนี่ยนะก่อเกิดปัญหากับคนรักได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดเนาะนะครับให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากที่ติดตามนะรับชมคลิปนี้นะครับจนมาถึงวินาทีสุดท้ายขอบคุณครับผม